มา จะเอมานี่สบายดีก่อน สบายดีก่อนเร็ว สบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะ แม่บ่าวเจด้วยจ้า แล้วก็หลานสาวน้อยด้วยจ้า น่ารักน่ารักจ้า เอ้ยเขินว่าลูกเขินว่า เออมันนี่ก็อยู่เนาะวันอาทิตย์แล้วก็หยุดงานเนาะอีลอย อยู่กับหลานสาวน้อย คนโปรด อุ๊ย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 สิมาเห็ดยังกันยาบัดนี้ เอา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  เอา ห่อนก็ห่อนพี่น้องเอ้ย อยู่จังสี่ละ มื้อนี้วันอาทิตย์หยุดงาน ก็เลย อยู่กับร้านสาวตัวแสบเนาะ ร้านสาวตัวแสบของฉัน เนาะ เล่นการ์ตูนเบิดมือเบิดเวนจ้า อุ๊ยผู้ใดว่างามจ้ะวะผู้ใดว่างามจ้ะวะ สบายดี เอฟ ซี หน่อยเร็วสบายดีป้าลุงเร็ว เอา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  เอา เอาเอา เอาเอา อีหลายเห็นยังนี่ สบายดีป้าลุงไหมเร็ว ห่อนอยู่ห้องกะห่อนพี่น้องเอ้ย ห่อนแห้ง อยู่ห้องกะห่อนอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหลานมาแล้วหลานมาแล้วอุ๊ยอุ๊ยหลานมาแล้วนะหลานมาแล้วอ่ะ
ออกไป
อู้ประตูประตูพังแล้ว ลมพัด ลมพัดประตูพังแล้ว อารมณ์พัด สามปีแหละสามปีนางเว้ายังบ่เป็นเด้อค่ะเด้อ นางเว้ายังบ่เป็นเด้อค่ะ นางเว้าแต่ภาษาอังกฤษค่ะ นางเว้าแต่ภาษาอังกฤษเด้อค่ะเด้อ นางเว้าแต่ภาษาอังกฤษ อยู่กับแม่เจเจอีกแล้วพี่น้องมานี่ก็ได้ อยู่กับหลานสาว ห่อนก็ห่อนเหือแตกเหือแตน จ๊ะเอ เอาเอาคืนแหละคืนแหละคืนแหละคืนแล้วเอาเอาคือจิยกตีนจังซั่นบ่ดีเด้อ อีหลานยกตีนจังซั่นบ่ดีเด้อสบายดีป้าลุง ป้าลุงทำอะไรกันเลยวันหยุดนี่นะว่าสิ
นี่คือสิ่งที่ต้องใช้ในงานปาร์ตี้
แดดร้อนไหมจ้าเนาะ แดดร้อนไหมจ้า ลำลูกการ้อนมากเลย <laughs> เอาเอาเอาอุ๊ยอุ๊ยจ้าเอ อยู่กับร้านเช้าตัวแฉบเนาะ อุ้ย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 
มุมของตกแต่ง
เอาเอาเล่นการ์ตูนอยู่เบิดมือเบิดเว้นพี่น้องเอ้ยร้านก็ได้ ง่อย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 อีจังเสีย ลูกหลานไผก็เป็นบ่น้อเนาะ อยู่ได้แต่นำโทรศัพท์ เว้าบ่ได้ย้อนเล่นโทรศัพท์นี่ได้แต่ภาษาอังกฤษ หืมบ่รู้เรื่องนำมันเลย เว้าภาษาออกมานี่มึนตึ๊บเนาะอีลอย ไป ไปดูว่าแม่มันทำอะไรกัน จ๊ะเอ๋ <laughs> หลานไผ่กับย่านพี่น้องเอ้ย เหงื่อแตกเหงื่อแตน เข้ามาพี่ลูกเข้ามาพี่มา มาอีเลย เข้ามาเข้ามาแม่ตา มาพี่เลย มีมีดน้อยอยู่ไหนพี่ มาเด้อมาเด้อนี่เอามีดนี่อะ มีดอยู่นี่มา เออเอาตังมาลูกเอาตังมา เอาเข้ามาพี่
มันเอาเขาบ่ได้
โจมาโจมาเอามาตังหน่อยก็เอามา
อยากได้ตังค์ไง
เอามาตังใหญ่ก็เอามา โจมาหามันดูพี่ เออร้านกะควงควงได้อยากได้ตั้งเก้าอี้ใหญ่ๆมาตั้งจึกเข้ามาพี่มาพี่มาตั้งให้มันดูพี่ เอาตั้งลง อืมเอาเสด็จขึ้นมานี่
ขึ้นไปเลย
ขึ้นเลยลูกขึ้นเลย อืมเอามา เอา อืม อืมเอา นั่งเล่นมานี่เออมาห่อนดากบ่ หลาห่อนดากบ่ เอ้ย เอ้ยอีหลาทำอะไรอ่ะอืม อืม บ่มีอันไม่กับสันก็เลยสิสั่นบ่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 จักหน่อย โอเค โอเค เอา เอาเอาเอา อุ้ยห่อนดากอุ้ยอีหลาห่อนดาก อีหลาห่อนดากพี่น้องเก้าอี้ตากแดดอีหลาห่อนดาก อุ้ย ร้านเช้าบริมาสองอาทิตย์แล้วเนาะ แดดก็แดด
ที่นี่ไม่มีของที่ต้องใช้ในงานปาร์ตี้
โพดแดดโพดพี่น้องเอ้ย
ที่นี่ไม่มีของที่ต้องใช้ในงานปาร์ตี้
เล่นโทรศัพท์ก๊อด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 อยู่ เอาวางไว้ก่อนลูกวางไว้ก่อน วางไว้ก่อนเดียว มามาก่อนอุ้ยคืองามแท้ว่า เอ้ยคืองามแท้ว่า
ลองไปงานปาร์ตี้
อ่ะทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนทูจ้าปลาลุงก่อนไปไปทูจ้าปลาลุงก่อนเร็วๆ เอาเอาเอาปฏิมาบ่ายปากเนี่ยเอาเอาเอา เอา เอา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 อืม
ที่นี่ปาร์ตี้ยังไม่เริ่ม
เอาเอาเอา
ที่นี่ปาร์ตี้ยังไม่เริ่ม
จังสิแหละพี่น้องเอ้ยอยู่กะ
ที่นี่ปาร์ตี้ยังไม่เริ่ม
อยู่กับหลานน้อย
ที่นี่ปาร์ตี้ยังไม่เริ่ม ที่นี่ปาร์ตี้ยังไม่เริ่ม
อยู่กับหลานน้อยจอมโซนเนาะ น้องดูชี่น้องป๊อปปี้
ไม่มีการเชื่อม
อยู่ไปสภาพแบบนี้ โควิดก็ยังติดอยู่พี่น้องเลย มันนี่กะสิกินตามสมกับแม่น้องรูชียำปอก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 อยู่ฮะ เขากล้องก็บ่ได้ย่านแห้งลาย สงสัยสงสัยเราสิเป็นปอบมันเราย่านกล้อง สายตาเราอันเขากล้องบ่ได้ อืม จิจะจิเจะน่ะทางเอาพี่น้องบ่ฮู้จักภาษาเด้อ ญานี่มึนตึ๊บเลย
สนุกไปกับการเรียนทำอาหารกับมิวมิว
อืม เว้าผู้เดียวพี่จะพี่จะพี่จะอยู่
วันนี้จะทำขนมอะไรดี
ไผแปลได้ก็บอกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
โยขอแบบ
นั่น นั่น
ลองเปิดอินเทอร์เน็ต
ไผแปลได้ก็บอกเด้อพี่น้อง บอกหน่อยเด้อ
พวกเจ๊ขอเจ๊อ่ะ
อืมอืม <laughs> ญานี่แปลบ่ได้ ผู้ใดบ่ได้ภาษาอังกฤษก็บอกหน่อยว่านางพูดอะไร <laughs> นางเขินนางเขินพักยานี้โอ้ยนางเขินพักยานี้ นางเขินพักยานี้แล้ว เอาซ้ำนี่ก็เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝาก กดติดตามกดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ขาก็ยังเว้าบ่เป็นเด้อ ติดตามเข้าไปชมแม่น้องเจและกะบ่าวเจเจหน่อยเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามขอบคุณที่รับชม อย่าเผาเผื่อเผาในกันเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้องเจก็จะบ้าๆบ้องๆแบบนี้ล่ะ คันไผบ่ฮู้จักนิสัยก็เป็นตาซังพี่น้องอืมคันไผฮู้จักนิสัยก็เฮฮาดี ก็แล้วแต่เนาะคนเฮาความคิดของคนมันก็บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ไผสิคิดดอกห้ามความคิดคนบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย แม่เจเจก็เป็นจังซี่ละ บ้าๆบ้องๆแบบนี้ล่ะ สบายดีลูกสบายดีป้าลุงเร็วๆเร็วๆสบายดีป้าลุงจ๊ะเอ๋ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ้าไปเจอตอน สิตำมะฮุ่งอีกจักสิได้ถ่ายหรือบ่ได้ถ่ายแหละพี่น้องเอ้ย สบายดี
ไม่มีการเชื่อมต่อ ไวไฟ